ก็ขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเศรษฐีออนไลน์ทุกคนนะครับผม ตอนนี้กับผมหรือแอดมินก็จะมา บอกวิธีการเติมเงินเกมเศรษฐีผ่าน True Wallet นะครับผม ก็อันดับแรกก็มันต้องไปโหลดเขียนว่า True Wallet True by True Money นะครับ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆใน Play Store นะมันก็จะขึ้นสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็กดคำว่าสมัครสมาชิกไปเลยสำหรับอีเมลที่ให้ใส่ไปก็ใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านไป เสร็จแล้วก็กดถัดไปนะครับ กดถัดไปสมมติผมใส่ไปผมเอ็กก็นะ tmail.com อะไรประมาณเนี้ย เนี่ยก็กดไป รหัสผ่านไม่ยอมยาวนะ ต้องเหมือนกันด้วยเหรอ ไอ้เหี้ย1 2 3 4 5 6 7 8ไป สมมุติผมใส่1 2 3 2ถุย ตัว P แล้วกันตัวสุดท้าย นี่เห็นปะก็ต้องใช้ชื่อของคุณ แล้วก็บัตรประชาชนของคุณ แล้วก็เหตุผลก็คือ TrueMoney จะต้องขอข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนตามกฎธนาคารแห่งประเทศไทย ทาง TrueMoney จะเก็บไว้ข้อมูลไว้เป็นความลับและไม่เปิดเผยข้อมูลนี้กับใคร ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไปสมมติผม 0923931790 นะ มันก็จะเข้าไปในหน้าหนึ่งนะ โอเค สมมุติสมัครแล้วนะ สมัครแล้ว สมมุติสมัครแล้ว แป๊บหนึ่ง ความลับเยอะ ความลับเยอะครับผมความลับเยอะ สมมุติเสร็จแล้วมันก็จะให้เข้าล็อกอินนะ ต้องยืนยันแล้วก็ล็อกอิน ก็เข้าไปสู่ระบบกดตรงนี้ไปเลยนะ อีเมลกับไอ้นั่น ไอ้สัตว์กดผิด กดไปเลยนะ กดล็อกอินไปถึงปุ๊บ แป๊บ มันก็จะส่งข้อความมาที่นี่ ใช่ป่าวะ สมมุตินะ สมมุติของผมนะ สมมุติของผมจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหม มันจะเป็นประมาณนี้ ก็ต้องเข้าไปเปิดบัตรก่อนนะ เปิดบัตรก็ต้องกดคำว่า V card นะ กดคำว่า V card อะแล้วก็กดเปิดบัตรเนี่ย กดเปิดบัตรจะกดเปิดบัตรตรงนี้นะ ก็เปิดบัตรก็เลื่อนไปอันที่สามอะไรประมาณนั้นนะ ผมเปิดมาแล้วนี่ เปิดใช้งานบัตร V card นะ ก็กดไปประมาณนี้แหละ ประมาณนี้นะ แล้วก็กรอกข้อมูลไป กรอกข้อมูลของเราไปบนบัตร ซึ่งเราก็ต้องเอาเลข ถ้าเราขอดูบัตรเราก็ต้องกดตรงขอดูเลขบัตรนะ แล้วมันจะขึ้นทั้งหมด ทั้งเลขตรงนี้ 16 หลัก แล้วก็อะไรประมาณเนี้ย ทั้งรหัสบัตร แล้วก็ไปใส่ตรง มันจะขึ้นทั้งหมดนะ แล้วก็ไปใส่ตรงไอ้นี่ สมมุติผมเข้าเกมเศรษฐีนะ ไม่เข้าดีกว่าไม่เข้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 า สมมุติผมอยากจะซื้อเนี่ย อะไรดีวะตัวอย่างก็คือ ไม่มีตัวอย่างเลยวะ เอ้ย สมมติผมอยากจะซื้อเนี่ยโปรแกรมตัดต่อวิดีโอเงี้ย สมมติผมอยากจะซื้อแบบเวอร์ชันเต็มใช่ไหม ต้องกดเข้าไปแล้วก็ไปเซตค่าในนั้นเองนะครับ แก้ไขวิดีโอใช่ไหม เครื่องมือ เฮ้ย โอ้โหผมไปหาแป๊บหาแป๊บหาแป๊บ ที่หายากว่ะ ผมรู้แล้วจะไปทดลองในไหนดี สมมุติอยากได้เกมที่นั่นเราก็ไม่ต้องเติมผ่านนี้ก็ได้นะอยากได้เกมที่แบบว่าเสียตังค์อะ เอ้ย อันนี้ไม่เกี่ยวนะคุยอะไรเนี่ย เน็ตผมเร็วอยู่เน็ตมือถือผมเร็วอยู่ถ้าไม่เสียเงินมันก็จะไม่เร็วนะ สมมุติทำรายได้สูงสุดใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ดิไม่ฟรียอดนิยมใช่ไหม สมมุติผมอยากได้เกมอันเนี้ย ผมอยากได้เกมอันเนี้ยผมกดมาที่10 บาทนะสมมุตินะ เข้ามาถึงตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ย มันจะมีให้กรอกข้อมูล บัญชีอย่างเงี้ยคุณก็เลือกวิธีการชำระเงินนะ วิธีการชำระเงินต้องเลือกนะแล้วก็เลือกไปที่เพิ่มบัตรเครดิตของคุณนะ คุณก็ใส่ไปเนี่ยสมมติผมใส่ไปเนี่ยประมาณเนี้ย หมายเลขบัตรไม่ถูกต้องถ้าคุณใส่ถูกไปมันก็จะมีขึ้นตรงเนี้ยตรงที่ผมจิ้มอยู่เนี่ยตรงเนี้ยขึ้นว่าให้ใส่ไอ้2หลักของเราอะไปนะ ให้ใส่ไอ้2หลักของเราไปเสร็จแล้วเราก็จะสามารถ กดที่อยู่ของเราใส่เข้าไปในนี้ด้วย ทำตามขั้นตอนที่มันเขียนไว้อะ ก็เอาไปสามารถเอาไปเติมเกมเศรษฐีได้เติมอะไรอย่างอื่นได้อีกมากมายนะครับ True Wallet อันนี้สำหรับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามหรือกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับก็ใครเติมได้ก็ฝากคอมเมนต์กันใต้คลิปด้วยนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปใหม่ครับบ๊ายบาย